สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับเนาะ วันนี้พาพี่พาน้องเข้าครัว มาเฮ็ดลาบอีปูครับพี่น้องครับลาบอีปู แต่ว่าปูที่ผมใส่ นี่นะครับ เป็นปูล่มนะครับเนาะนี่ เป็นปูล่มนะครับเนาะ แต่ว่าสูตรนี้นี่เอาไปเฮ็ดกับปูนาปูบ้าน ปูอิหยังก็ได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดและวิธีการปรุงพร้อมกันเลยครับพี่น้องครับ ไปครับ สำหรับปูที่เสียวมาเฮ็ดลาบในมื้อนี้นะครับเนาะก็สิเป็นปูล่มนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมีปูนาก็เอาปูนาเฮ็ดได้เลยครับเด้อ ก็เป็นขั้นตอนการเฮ็ดปูนี่เขาล้างเรียบร้อยนะครับเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้ว ที่เขามาแกะครับ แกะกระดองออกจากปูนะครับเนาะ เอากระดองวางไว้ก่อนนะครับเนาะ แกะแยกไปเลยครับ แกะแยกไปเรื่อยนะครับเนาะ แกะแยกดองแยกอันนี้ไปเรื่อย ประมาณนี้นะครับเนาะขออนุญาตแกะปูให้มันเสร็จก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ นี่ครับพ่อแกะปูได้เรียบร้อยนะครับเนาะปูมันแยกเป็นสองส่วนพี่น้อง ส่วนนี้เป็นส่วนกระดองนะครับนี่ ส่วนนี้เป็นส่วนกระดอง ส่วนนี้เป็นส่วนของ อกปูนะครับ พอเขาแยกปูเรียบร้อยแล้ว เริ่ม แบบนี้เลยครับ เอา แกะมันปูจากกระดองก่อนนะครับเนาะ แกะมันปูจากกระดองออกก่อน กระดองเขาก็ไม่ได้ถิ่มนะครับเนาะกระดองแล้วก็ไปตำใส่กัน นะครับเนาะ ประมาณนั้น แกะมันปูออกจากกระดองไปเรื่อยๆครับ นี่ แกะโดยใส่หางซ่อนนะครับเนาะ แกะลงไว้ นี่นะครับ แกะมันปู แกะมันที่มันติดจากที่มันติดอยู่กระดองปูนะครับแกะออกให้เบิดกระดองไม่ได้ถิ่มนะครับ กระดองก็ยังเอาเก็บไว้คือเก่า เราไปตำใส่กันกับ เนื้อปูอกปูนะครับ แกะแต่ส่วนมันมันเนาะครับในกระดอง โอเคครับเดี๋ยวแกะ มันปูจากกระดองก่อนนะครับเนาะ ครับตอนนี้เขาก็แกะ มันปูออกจากกระดองเลยแล้วนะครับเนาะแยกส่วนอันนี้เป็นมันปูนะครับเด้ออันนี้เป็นมันเลย นี่เป็น ส่วนเศษส่วนของปูนะครับเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้ทิมนะครับเดี๋ยวเอาไปตำแล้วก็คั่นเอาน้ำแล้วก็มาใส่กับ มันของปูนี่นะครับเนาะ ไปครับเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ พอเราแกะปูเรียบร้อยนะครับเนาะอันนี้เป็นมันมันปูจากกระดองปูนะครับที่เราแกะออกเรียบร้อยแล้วอันนี้คือส่วนที่เหลือของปูนะครับเราก็จะเอาส่วนนี้ มาตำครับพี่น้องตำให้ละเอียดนะครับใส่ครกเลย นี่ ใส่ลงไปเลยครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตำครับ ไม่ได้เอาไปทิ่มนะครับเนาะ ทุกส่วนของปูไม่ได้เอาไปทิ่ม เพื่อเอามาตำ เอาเดี๋ยวขออนุญาตตำให้เรียบร้อยก่อนครับ นี่ครับ พอตำแล้วมันเริ่มละเอียดแล้วนะครับเนาะ สีปูมันอาจจะบ่คือสีปูหน้าจักหน่อยนะครับเนาะเพราะอันนี้มันเป็นปูทะเลนะครับเนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังครับกินได้คือกัน แซ่บคือกันครับ ตำ ละเอียด ในที่แล้วนะครับ สีปูมันอาจจะบ่คือปูหน้าบ้านเฮานะครับเนาะเพราะมันเป็นปูทะเลนะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้คือตำละเอียดแล้วพอตำละเอียดแล้วเฮาก็ใส่น้ำไปจักหน่อยครับในครกนะครับเนาะ เพราะอุจุนี่แหละ บ่ต้องใส่หลายเลยครับ ใส่แค่ ให้มันข้นเนื้อปูได้เนาะ เฮาสิตำเอาส่วนมันของปูจากที่เหลือนะครับเพราะว่านี่ มันปูที่เฮาแกะออกมาจากกระดองอยู่นี่แล้วครับ ที่เหลือก็สิเป็นมันที่ติดโคกไว้นะครับเนาะ สูตรนี้ใส่ได้ทั้งปูหน้านะครับปูหน้าปูหยังก็ ใส่เบิดแหละครับ สูตรอ่อมปูนะครับเนาะ เราก็คนๆให้มันเข้ากันในครกก่อนนะครับ หลังจากเราคนเข้ากันแล้ว เอากระชอนมาวางครับ กระชอนมาวาง ในหม้อมันปูของเราเนาะ หมุนกล่องมาจังน้อยปึ๊บ พอได้แล้ว เราก็ตักครับ นี่ ตักเอาปูที่เราตำจากครกนี่ครับ มาใส่นี่นะครับเนาะ เพื่อที่เรากรองกากครับกรองกากเพื่อที่ให้ให้มันได้มันปูหลายที่สุดนะครับเนาะหลายที่สุดให้มันลงใน ในหม้อมันปูหลายที่สุดนะครับเนาะ นี่ครับใส่ลงไป ใส่ลงไปพยายามคนไปน้ำเลยครับใส่ลงไปแล้วก็พยายามคนไปน้ำ นี่ครับ ใส่ลงไป ปูทะเลมันอาจจะสีดำ บ่คือปูนานะครับเนาะแต่ว่ามันก็กินได้คือกันครับแซ่บคือกันนะครับเนาะ ส่วนถ้ามันเป็นปูนาเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองเลยนะครับเนาะไอ้ กากปูนี่ที่เขาตำเนี่ยครับ แต่ว่าปูทะเลมันสีดำเนาะ ก็บ่รู้ผมก็บ่รู้คือกันว่ามันดำญ้อนหยังนะครับเนาะ แต่ว่ามันก็ปูคือกันครับ เราก็ตำ เอามันคือกันนะครับ มาเฮ็ดคือกัน ประมาณนั้นนะครับเนาะ ตักให้เบิดนะครับตักมา นี่ครับเบิดครกแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ คนไปครับ มันแข็งใส่น้ำ เติมน้ำลงไปครับ นี่ คั่นครับ คั่นเอาเนื้อปู ที่มันอยู่ในกล้ามในขา ในกระดองนะครับ ลงไปในหม้อให้มันได้หลายที่สุดนะครับเนาะอาจจะบ่เบิดดอก มันบ่เบิดแน่นอนครับ ส่วนกากปู เราก็เอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยต้นไม้ได้ครับ พอเราคั่นมันปูได้แล้วนะครับเนาะคั่นมันปูเรียบร้อย เราก็มาเริ่มขั่วมันปูครับ ขั่วนะครับ ตอนแรกที่เราติดเตานี่ เราต้องพยายามคนไปเรื่อยๆนะครับเนาะให้ปูมันแตกมันทั่วหม้อนะครับเนาะ ปูมันแตกมันทั่วหม้อ นี่ครับคนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ระหว่างนี้เราคนไปเรื่อยนะครับเนาะคนไปเรื่อยๆนี่ครับเริ่มแข็งแล้ว ถึงสีสันมันอาจสิบ่คือ ปูนาบ้านเฮานะครับแต่ว่ากลิ่นหอมมันได้คือกันนะครับเนาะ คนไปคนไปครับเดี๋ยวนะเบาไฟจังหน่อย อ่านี่ครับ ตอนนี้ปูก็เริ่มสุกแล้วนะครับเนาะ ปูก็เริ่มสุกแล้ว นี่ครับ แค่นั้นตั้นสีสันอาจจะดำๆไปจังน้อยแต่ว่า กลิ่นมันหอมคือกันครับพี่น้องนี่เห็นบ่ เริ่มได้ที่แล้ว เดี๋ยวใส่น้ำอีกจักหน่อยเนาะ ใส่น้ำอีกจักหน่อย เพื่อบ่ให้มันข้นเกินไปนะครับเนาะ ต้องคนนะครับเนาะต้องคนให้ปูมันแตกมันนะครับเนาะ ให้มันปูมันแตกนะครับเนาะ บ่ต้องให้มันจับก้อนนะครับเนาะนี่ คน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 ครับคนให้มันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับพอร่วนมาแบบนี้อันนี้เป็นปูทะเลนะครับบ่แม่นปู ปูนาบ้านเฮานะครับเนาะ อ่านี่ที่ที่นี่มันก็สุกแล้วครับที่นี่ สุกได้ที่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่ามันจับก้อน นะครับ ก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยังแต่มันก็น่าสิ แซ่บคือเก่าแหละครับ นี่ จับก้อนเนาะครับมันมันมันจับก้อนดี โอเคครับ พอได้ที่แล้ว พอเราเห็นว่ามันสุกแล้วนะครับเนาะ เราก็ปิดเตาได้เลยครับ ปิดเตาให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ปึ๊บ ปิดเตาเรียบร้อยรอให้มันเย็นจักหน่อยครับค่อยปรุงเครื่องนะครับเนาะ พอมันปูเริ่มเย็นในที่นะครับเนาะนี่มันปู เริ่มเริ่มเย็นในที่แล้วเขาก็เริ่มปรุงรสเลยนะครับเนาะ เริ่มจาก น้ำปลาร้าครับ ใส่ไปเล็กน้อยนะครับเนาะ ผู้ใดบ่มักก็ต้องใส่เลยครับน้ำปลาร้าเนาะผมก็ใส่ไปเล็กน้อย เพิ่มความนัว นี่ครับประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็น พริกผงครับ พริกผง ใส่ลงไปเลย มักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยนะครับเนาะ ลองเบิ่ง อ่า น่าสิโอเคแล้ว ต่อไปก็เป็น น้ำปลาครับ น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องใส่หลายเลยครับเพราะเขาใส่น้ำปลาร้าไปแล้วเนาะ ใส่นิดหน่อยก็พอนะครับ พอ มีกลิ่นหอม ต่อไปก็จะเป็น ชูรสครับ ปรุงรสด้วยชูรส ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่า ประมาณนี้นะครับ คน คนให้มันเข้ากันนะครับ สีสันมันอาจสิบ่ได้เหลืองอลามคือยังปูนาบ้านเฮานะครับแต่มันก็เป็นสีของปูทะเลนะครับแต่มันก็กินได้คือกันนะครับเนาะ กินได้คือกัน แซ่บคือเก่าครับ หลังจากนั้นก็ ข้าวคั่วครับนี่ ใส่ข้าวคั่วไป มักแขนใส่หลายมักว่าแขนใส่หน่อยนะครับใส่ประมาณนี้แหละ เรียบร้อยแล้วคนครับ คนให้มันเข้ากันนะครับเนาะ นี่ครับ ลาบอีปู คนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ซิมเบิงครับพี่น้องบัดนี้ ซิมเบิง โอ้ สุดยอดครับ มันหอมนัวมันปูนะครับเนาะมันหอม แล้วก็นัว หอมมันปูนะครับเนาะ สุดยอดเลย หลังจากเข้าซิมรสเรียบร้อยนะครับเนาะใส่นี่ลงไปครับนี่ ต้นหอมผักซี่นะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ เราคนให้มันเข้ากันนะครับเนาะ ถ้ามีผักซี่ไปเลยแห่งดีนะครับ นี่คนให้มันเข้ากัน นี่ครับ มันก็จะกลายเป็น ลาบ อีกระปูแคนอันตันเป็นตะเสียบเป็นตะนัวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ หอมห่วยๆ ครับพอเฮาปรุงในที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็พร้อมตักเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับเนาะนี่ อ่อมมันปูนะครับเนาะอันนี้เป็นปูล่มนะครับเด้ออันนี้เป็นปูล่มบ่แม่นปูหน้านะครับเนาะ แต่ว่าคนที่อ่อมปูหน้าก็เฮ็ดสูตรเดียวกันนี่แหละครับ บ่ได้ต่างกันเนาะครับ นี่ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับเนาะ พอตักใส่ถ้วยเรียบร้อยนะครับเนาะ เอาผักชีลงหน่อยนะเอาผักชีลงหน่อยจักน้อยนะครับเนาะนี่ ให้มันเป็นสีสัน พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นผักตำนิลวกทั้งนี้เป็นมะระขี้นกนะครับหรือยอดผักไส้ลวกนะครับเนาะผู้ใดมักขมก็เอาทางนี้นะครับผู้ใดมักมันก็เอาทางนี้ สำนั้นแหละครับ กะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับลาบอีกระปูนะครับลาบอีกระปู แต่ว่าผมใส่ปูล่มนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดสิเอาไปลาบปูหน้าก็เฮ็ดได้คือกันครับพี่น้องครับ ครับเป็นยังไงครับพี่น้องกับขั้นตอนการเฮ็ดลาบปูนะครับเนาะลาบปู แต่ผมใส่ปูล่มในการลาบนะครับเนาะนี่สีสันหน้าตาออกมาแบบนี้ครับพี่น้องนี่ เป็นไงครับเป็นได้กินไหมครับ ทางนี้ผักตำนินผู้ใดมักมันก็กินทางนี้นะครับเนาะทางนี้ ยอดมะละหรือผักอ่า นั่นแหละยอดมะละ ผักไส้นะครับมะละขี้นกผักไส้นะครับเนาะ ผู้ใดมากินทางไหนอันนี้มันขมอันนี้มันมันนะครับเนาะอันนี้มันกลมกล่อมแซ่บนัวนะครับเนาะผู้ใดมากินทางไหนก็กินทางนั้นนะครับเด้อ ยังไงก็ ขอบคุณสุภูสุขคนที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำหน่อยครับคลิปนี้ไปแล้วจะค่อยพอกันไม่คลิปหน้านะครับเนาะคลิปหน้าสิพาไปเห็นหยังคอยมาติดตามกันครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ